ขอแค่ฝันของแฟนเก่า มันยากนะ ที่จะให้เลิกรักคนที่เราตกหลุมรักไปแล้วอ่ะ การที่เราจะรักใครสักคน มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะเว้ย และการที่เราจะเลิกรักใครสักคนได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเหมือนกัน กูก็ได้แต่อยู่ที่เดิมตรงนี้ และกูก็ไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรจากมึงทั้งนั้น ขอแค่กูได้มองมึงจากตรงนี้ ให้กูได้ฝันถึงมึงจากตรงนี้ ได้รักและเป็นห่วงมึงเหมือนเดิม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความจริงเหมือนแต่ก่อน ก็ขอแค่กูได้เพ้อ ได้หวังว่าสักวันหนึ่งฝันกูจะเป็นจริง ฝันที่ว่าวันหนึ่งเราจะต้องกลับมารักกัน ฝันที่ว่าเราจะได้มีโอกาสทำหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำด้วยกันมาก่อน แล้วก็ฝันอีกหลายๆอย่างมากมาย เพราะความฝันเนี่ยแหละ ที่ทำให้กูมีความหวัง และความหวังก็ทำให้กูยังรอมึงอยู่ตรงนี้ รออยู่ที่เดิม ยังรักมึงเหมือนเดิม แต่อย่างว่านะ ความฝันกับคนเรามันเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้าย มันก็คือฝัน สักวันหนึ่ง คนเราทุกคนก็ต้องตื่นจากฝัน มาเผชิญความจริงกันอยู่แล้ว เพราะงั้น คงมีสักวันที่กูต้องตื่นจากฝันและยอมรับความเป็นจริง พร้อมกับความหวังที่หมดลง เมื่อถึงวันนั้น กูก็คงต้องหยุดแล้วว่ะ และกูขอให้มึงโชคดีกับทางที่มึงเลือกนะ ฝันดี